สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาที่เขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมนะครับต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ในการรวบรวมงานศิลปะในประเภทต่างๆทุกประเภทเลยนะครับมารวมไว้ที่นี่ที่สำคัญนะครับเป็นงานศิลปะของจริงของแท้จากศิลปินระดับประเทศนะครับนำมาจัดแสดงให้ได้ชมฟรีกันที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับการมาที่นี่นะครับต้องบอกว่าบินมีนัดกับศิลปินแห่งชาติในสาขาทัศนศิลป์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับซึ่งในวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราจะได้มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับเขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมให้เราได้รับชมกันนะครับสำหรับเรื่องราวของที่นี่จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ใน Update Thailand วันนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเพื่อให้การมาเยี่ยมชมที่เขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมแห่งนี้นะครับเราได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับวันนี้ก็คงจะต้องขอความรู้จากผู้ที่ดูแลที่นี่นะครับท่านศาสตราจารย์ถาวรโกดมวิทย์นะครับท่านเป็น
ครับ ครับ
ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์เกี่ยวกับภาพ
ครับ พิมพ์
พิมพ์นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็ท่านดูแลที่นี่ก็คือภัณฑารักษ์ด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการอัปเดตไทยแลนด์ครับอาจารย์ก่อนอื่นเลย
ครับ ยินดีครับ ครับ
ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับที่นี่เนี่ยนะฮะความเป็นมาในการจัดแสดงผลงานศิลปะเนี่ยมีที่มามีที่ไปอย่างไรครับอาจารย์
ครับ สืบเนื่องมาจากว่าคุณพงษ์ชัยจินดาสุขเจ้าของสันว่า
ครับ
ก็เป็นเพื่อนรักกันท่านก็บอกว่าท่านอยากจะมาซื้อที่ที่เขาใหญ่แล้วก็ทำบ้าน
ครับ
อยากจะชวนมาอยู่ด้วย
เออ
ผมก็บอกดื่มไปได้เลยเพราะว่าผมเคยมีบ้านอยู่ที่เชียงราย
โอ้
ปีแรกจะไปทุกสัปดาห์ปีที่สองก็จะไปทุกเดือนปีที่สามก็สามเดือนครั้งปีที่สี่ก็
นะฮะ
หกเดือนครั้งปีที่ห้าก็ขายมันก็จะเป็นสูตรนี้ตลอด
ครับ
เพราะเราไม่ได้มีไอ้กิจกรรมอะไรที่จะไปทำไปถึงก็ไปกินกินนอนนอนมันก็เบื่อก็เลยคุยปรารภกับท่านเล่นๆบอกว่าถ้าคุณทำมิวเซียมผมจะมาอยู่ด้วย
อืม <laughs>
รุ่งขึ้นเขาก็นัดสถาปนิกแล้วก็บอกว่าอยากจะทำมิวเซียมเราเอ่ยปากไปแล้วเราก็คิดว่าอ่ะงั้นเราก็
ก็ต้องทำ
ซึ่งเราเราอยากจะทำมิวเซียมแต่เราไม่มีปัญญาเพราะว่ามันต้องใช้ทุนมหาศาลแล้วก็ประกอบกับท่านเป็น
ครับ
collector ด้วยเป็นนักสะสมด้วย
อืม ครับ
ผมก็เลยบอกว่าไอ้งานที่คุณเก็บเก็บไว้เนี่ยเอามาให้ประชาชนได้ดูมันก็จะเป็นกุศลแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้
อืม ครับ
ซึ่งคุณพงษ์ชัยและครอบครัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ ใจบุญอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยทำหอศิลป์นี้ขึ้นมา
ฮะ อืม
ปีนี้น่าจะเข้าปีที่ สิบเอ็ด แล้วก็ท่านก็เอางานสะสมของท่านเนี่ยมาแสดงก็เป็น ซี เอส อาร์ ของบริษัทซันว่า
ครับ
คือเข้ามาที่นี่เราจะไม่เก็บตังค์
เข้าฟรีเลยนะฮะ
เข้าฟรีเลย
นั่นคือที่มาที่ไปในการก่อร่างแล้วก็สร้างที่นี่ขึ้นมา
ครับ ใช่ใช่
ทีนี้มาที่นี่เนี่ยอาจารย์คนที่ชอบศิลปะหรือไม่ก็เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับ
ครับ
จะได้สัมผัสกับศิลปะประเภทไหนบ้างอยากให้อาจารย์ได้ขยายความตรงนี้นิดนึง
อ่าก็อันนี้เป็นคำถามที่ดีเอ่อเนื่องจากรสนิยมของคุณพงษ์ชัยเนี่ยเขาจะชอบงานที่เป็น เหมือนจริง หรือเราเรียกว่าเป็นไอ้ reflective approach คือการ สะท้อนไอ้ความเป็นจริงของสังคม
อื
ซึ่ง
ม
เป็นงานที่อาจจะดูแล้วเข้าใจแล้วก็สนุกสนานซึ่งมันก็เหมาะกับ
ครับ
บริบทสังคมของคนไทย ก็อันนี้อาจจะเป็นสะพานที่ให้คนเนี่ยได้เข้าใจและพัฒนาต่อไป
ครับ
แล้วผลงานที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นผลงานของศิลปินที่ค่อนข้างมีชื่อ
ครับ
ที่ท่านซื้อและสะสมไว้หลายปีนะ อย่างเช่นของ
อืม
ของลำพูของอัญชลีนะเป็นรุ่นใหม่หรืออย่างรุ่นเก่า
ฮะ ครับ
ที่เราเห็นอย่างนี้อาจารย์เขียนยิ้มสิรินะ ซึ่ง ห้าหกสิบ ปีแล้ว หรือว่า งานของอาจารย์ชลูดเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่เนี่ยก็จะเป็นความหลากหลายความหลากหลายที่เจ้าของเขาชอบแล้วก็นำมาแสดง
ครับ อืม ครับ แสดงว่ามาที่นี่ได้ดูงานศิลปะในทุกรูปแบบทุกประเภทเลย
ใช
ภาพวาดก็มี
่ ใช่
เรื่องของปั้น
อ่า sculpture ก็มีคือประติมากรรม
ก็มี ครับ
ภาพพิมพ์
อืม
แม้แต่งาน installation ของ ท่านอาจารย์ชลูดก็มีนะเพราะว่าเนื่องจากว่าที่เนี่ยเราก็จะมี
ครับ
park ใหญ่ คือมีสวนใหญ่
ครับ ครับ
เราก็จะมีงานประติมากรรมมากมายหลายรูปแบบอยู่ก็
ดังนั้นแม้ว่าที่นี่เนี่ยจะเข้าฟรีแต่ผลงานทุกชิ้นเนี่ยเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าแล้วก็ของแท้เลยว่ากันอย่างนั้นอาจารย์
อ๋อใช่ฮะก็คืองานเป็นงานแท้ไม่ใช่งาน
ครับ
reproduct แต่ประการใดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหอศิลป์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน หอศิลป์ที่ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเขาใหญ่นะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็
ครับ
หนึ่งเก้าแปด นะที่ของคุณเยาวณี
อืม
อันนั้นก็เป็นหอศิลป์ที่ดีมากอันหนึ่ง
ถ้าอยากให้อาจารย์ลองลองไปดูผลงานของแต่ละท่านได้ไหมครับแล้วก็เหมือนกับให้อาจารย์ช่วยอธิบายว่าแต่ละท่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเน้นการเขียนรูปหรือว่าการออกแบบศิลปะในในแบบไหนบ้าง
ครับ ครับ ครับ
งั้นขอรบกวนอาจารย์ได้ไหมครับงั้น
ครับครับ อย่างภาพเนี้ยจะเป็นภาพที่คนนิยมมาถ่ายรูปแล้วก็ทำท่า
ฮะ ท่าอะไรครับอาจารย์
อ่า ก็ท่าบ้องแบ๊ว อ่า ซึ่ง
แอปแบล
แอปแบ๊ว ซึ่ง
เออ
ไม่น่าเชื่อว่าศิลปินเนี่ยเขาสามารถที่จะบันทึกไอเหตุการณ์ในยุคหนึ่งที่ใช่
ยุคหนึ่ง
อันนี้ถ้าเราดูปีนี่ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบ
ซึ่งท่านี้ก็ต้องฮิต
สองพันสิบ ฮิตมานาน
เหมือนปัจจุบันก็คือเหมือน mini heart เหมือนท่าลักษณะนี้อ๋อ
ใช่ และรูปนี้ก็น่าจะถูกเผยแพร่เยอะที่สุด เพราะทุกคนก็จะมายืนแล้วก็ทำท่านี้
ครับ ทำท่าเลียนแบบ
เราก็เลยสมมุติว่าอันนี้เป็นโมนาลิซาของเขาใหญ่อาร์ตมิวเซียม
<laughs> ครับ
นะแล้วก็พิมพ์เสื้อขายไปเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
นะครับ
โดยใช้โมเดลของภาพนี้
อันนี้ชื่อคุณอมรินทร์นะฮะตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่
ครับอืมเป็นศิลปิน
อันนี้ก็จะเป็นศิลปินที่ที่โด่งดัง
ครับ
ที่สุดผู้หญิงในในปัจจุบัน
อืม
ตัวศิลปินคือคนนี้ฮะ
นะฮะ
คุณลำพู
นี่แหละฮะ เป็นผู้หญิงคนนี้เลยอ๋อ
อ่าลำพูเป็นเป็นผู้หญิง คือเขาก็จะถ่ายทอดให้เหตุการณ์สะท้อนไอ้ชีวิตประจำวัน
ครับ
นะฮะเช่นเอ่ออย่างเนี้ยเราจะเห็นว่าเออมันมีรถขายมะม่วงดองอ่า
รถขายผลไม้ครับ อืม
อันนี้คือคนขายซึ่งเป็นสามีเขาเองนะเขาก็จะคิดอะไรซึ่งตลกขบขันว่าถ้าสามีเขาไปขายมะม่วงดองเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ฮะ อืม
เขาต้องซื้อหรือเขาต้องเป็นคนที่มากิน อันนี้ก็เพื่อนๆกัน
ครับ คือมองแล้วเราก็ยิ้มได้ว่างั้นเถอะนะครับ
ใช
แล้วก็สามารถเข้าใจในบริบทของ
่ ใช่
ศิลปินที่ต้องการจะสื่อถึงเรานะ
อ่านี่ก็ก็ลักษณะทำนองเดียวกันอ่าอันนี้วันที่เขาไปงานแต่งงานเพื่อน
ครับ <laughs> อ๋อ
เพื่อนเขาแต่งงานนะ
นี่คือเหมือนผู้ชายแล้วมาแต่งชุดผู้หญิง
อ่า
ผู้หญิงก็แต่งเป็นเจ้าบ่าวว่างั้นเถอะวาด
ใช่คืองานเขาเนี่ยเราเห็นแล้วเราจะรู้สึกมีความสุข
ใช่ แล้วก็หน้าตา
และ
<laughs> ของ
ใช่แล้วลักษณะการเพ้นเขาเนี่ย
ใช้เทคนิคอะไรครับอาจารย์
สีน้ำมันฮะ
สีน้ำมัน
อันนี้เขาเรียก paintery คือการเพ้นแบบแบบใช้ฝีแปรงนะ
อืม ครับ
แต่อันนี้ก็ paint เหมือนกัน
ครับ
อันนี้เป็น paint ลักษณะใช้ลายเส้นไม่ใช่ paintery อย่างนี้ก็จะเรียกว่า paintery คือการ paint แต่อันนี้ paint แบบการ draw
อืมโอ้โห
นะฮะ
ภาพจะคมมากเลยอาจารย์
อันนี้ของอาจารย์ธงชัยอาจารย์ธงชัยตอนนี้ก็โด่งดังงานขายดิบขายดีนะฮะอันนี้ก็เป็นศิลปินคนเดียวกัน
ครับอาจารย์ อ๋อ
อันนี้ก็
ออกแนวพระพุทธศาสนานะครับอาจารย์สองสองภาพนี้ครับ
ใช่ มหาวิเนศกรมนะฮะก็เป็นการตัดผมครั้งสุดท้ายก่อนปลงผมของพระพุทธเจ้าก่อนบวช
อื ม อ๋อ เดินมาถึงมุมนี้ครับอาจารย์ทราบว่าอันนี้เป็นผลงานของอาจารย์ถาวรเลยนะ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วงานโดยส่วนใหญ่พี่ก็จะทำภาพพิมพ์นะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นชุดที่ทำตอนท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสวรรคต
อ๋อ
เราก็เลยเห็นเราก็รู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ศิลปินส่วนใหญ่ก็จะรำลึกถึงท่านโดยเป็นภาพเขียนบ้างคือส่วนใหญ่จะเป็นภาพเหมือน
ครับ
แต่ผมพยายามคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่มัน เรารู้สึกต่อพระองค์ท่านนะเหมือนท่านพระองค์ท่านไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเนี่ยมันก็เลยจะมีองค์ประกอบอื่นๆเป็นเครื่องสักการะมากมาย
ครับ
นะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคผสมระหว่างภาพถ่ายกับ painting นะตัว
ครับ
object ข้างหน้าก็จะเป็น painting ส่วนตัวข้างหลังก็จะเป็น ภาพพิมพ์
ภาพภาพพิมพ์
ภาพพิมพ์ผสมกับภาพถ่ายคือเป็นการผสมผสานเทคนิค
ภาพถ่าย ครับใช้เวลานานไหมครับ
หลายอย่าง
แต่ละภาพในการทำขึ้นมา
ก็ช่วงนั้นเนี่ยดูเหมือนว่า เรา เราก็จะพอมีเวลาก็รูปหนึ่งก็ประมาณ
ครับ
ห้าหก เดือน
ห้าหก เดือน โอ
ครับเอ่อทั้งหมดมีเก้า
้
เก้าชิ้น
ครับ
อ่า
แต่ก็ออกมา
อ่า
ได้สวยงาม แล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่าถือเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยใน
ใช่ ครับ
ในวาระที่ท่านสวรรคตนะครับ
อ่า
ทีนี้หลังจากห้องนี้ซึ่งเป็นห้องแรกห้อง
ครับ
A แล้วเนี่ยฮะ
ครับ
ก็จะมีห้องถัดไปเป็นห้อง B
ถูกต้องอ่า
นะฮะ ครับ ห้อง B เนี่ยจะเป็นส่วนการจัดแสดงอะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
งั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ได้นำเราไปดูกันนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปที่ห้อง B
ครับ
นี่ครับ อาจารย์ก็พาบินมาที่ห้อง B แล้ว ห้องที่สองครับอาจารย์
อ่าห้อง B ส่วนใหญ่จะเป็นงาน portrait ยกเว้นชิ้นนี้ซึ่งเป็นของคุณถวัลย์ดัชนี
ซึ่งส่วนใหญ่ อ่า ครับ
นะครับซึ่งเราคงไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะว่าคำอธิบายมีอยู่ทั่วไปแล้วถึงความสามารถของท่าน
ฮะ ครับ
เราข้ามไปที่คุณศักดิ์วุฒินะครับ
อืม
คุณศักดิ์วุฒิวิเศษมณีนี่ถือว่าเป็นศิลปิน portrait ชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเลยคืองานของคุณศักดิ์วุฒิเนี่ยเราจะเห็นถึงไอ้ อารมณ์ความรู้สึกที่ expression ออกมาในงานมากนี่คือเจ้าตัวเขียน
ฮะ
portrait
อ๋อ นี่คือท่านอาจารย์
อ่าคุณศักดิ์วุฒิใช่เราจะเห็นไอ้พลัง
สมวุฒิ
ภายในบางอย่างอันนี้ก็ถือว่าเป็นมือ ระดับต้นๆของประเทศนะคือคุณวราวุฒิชูแสงทอง
ครับ
ตอนนี้ก็ สักหกสิบหกแล้วมั้งฮะอายุหกสิบหกนี่อายุหกสิบละ
อืม ครับ
อ่าฮะนี่เขาเขียนคุณคริสหอวัง
อ๋อ
นะครับ เนี่ยเราจะเห็นไอ้เส้นสโตรกอะไรของเขาเนี่ยแบบ
หอวัง ครับ
สวยมากอันนี้ก็จะเป็นเป็น
โอ้ อันนี้อันนี้แปลกตาครับอาจารย์
อันนี้เป็นศิลปินรุ่นใหม่ฮะเป็นงานของคุณวิษณุพงศ์นะครับ
ครับ เหมือนเขาใช้เทคนิคการผสมผสานด้วย
นะฮะ
เอ๊ะ เพราะมันเหมือนกับมีมิติมากเลยตรงลูกโป่งนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับเขียนเหมือนพยายามที่เราจะเล่นกับสเปซจริงกับ การลวง อันนี้ก็
อืม
คุณวัชระกล้าค้าขายซึ่งจะเขียนในแนว realistic ที่เหมือนเทคนิคการใช้สีการวางตำแหน่งเนี่ยคือหาคนที่จะทักษะอย่างนี้ค่อนข้างยากในเมืองไทย
ครับ เพราะภาพดูแบบว่า
หา
เหมือนจริงมาก
นุ่มเหมือนจริงครับ
แล้วก็นุ่มนวล
ด้านนี้ค่อนข้างจะเป็น masterpiece คือเป็นศิลปินชั้นยอดของเมืองไทย
ครับ อย่างเช่นเหมือนถ้าเป็นลักษณะด้านนี้ครับอาจารย์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปะ
ฮะอันนี้เป็นของอาจารย์ปัญญาฮะก็เป็นลักษณะของการจัดวางเป็นประติมากรรมการจัดวาง
แขนงหนึ่งด้วย ครับ อื มประติมากรรมการจัดวาง
อันนี้จะเป็นงานของคุณเลิงศักดิ์ ซึ่งถือว่าเป็นศิลปินไทยที่ไปโด่งดังในสิงคโปร์และอินโดนีเซียเขาจะมีทักษะในการเขียนรายละเอียดได้ดีมากเห็นไหมผ้าเหมือนเป็นท่อ
ใช่ครับ เหมือนเป็นภาพถ่ายเลยนะฮะ มันอย่างข้างข้างบนเนี่ยเขาเขาใช้เทคนิคอะไรครับอาจารย์
เอ่อเป็นปั้น bas relief แล้วก็ paint ทับ
ด้านนี้อยากสังเกตว่าเป็นเป็นศิลปะที่เราไม่ไม่ไม่ค่อยจะได้พบเห็นนะครับอาจารย์ปกติเราจะเห็นภาพวาดภาพพิมพ์แต่นี้ก็คือเป็นอีกแบบแนวอีกแนวนึง
ใช่ อ่า ใช่ เขาพยายามเอางานประติมากรรมเข้ามาเข้ามาใช้นะครับ
ครับ อืมครับ
ฝีมือดีมากนะเขียนมีมีเลือดมีเนื้อเลยนะฮะ
อืมเอาละครับนี่เป็นห้องที่สองนะฮะโอ้ห้อง
ครับ
บี ก็ต้องบอกว่าอาจารย์แต่ละท่านหรือว่าศิลปินแต่ละท่านเนี่ยดังๆทั้งนั้นเลย
ครับ ก็จะ หาก็เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับยังเหลืออีกหนึ่งห้องสำหรับห้องจัดแสดงนะครับอยู่ข้างๆนี่เองห้อง
ครับ คือ
C ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นงานของอาจารย์เฉลิมชัยเดี๋ยวเราไปดู
ครับ โอ้โหนี่ศิลปินดังเลยเดี๋ยวตามอาจารย์ไปดูกันเลยครับตอนนี้เราก็มาที่ห้อง
ครับ ครับ
C นะครับซึ่งเป็นห้องจัดแสดงศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
ครับ ครับ
ครับอันนี้ของจริงของแท้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับครับ
ใช่ครับก็ ก็เป็นผลงานของท่านสืบเนื่องจากว่าคุณพงษ์ชัยเนี่ยจะชื่นชอบงานอาจารย์เฉลิมชัย
ครับ
มากแล้วก็สนิทชิดเชื้อกันในบางชิ้นเราจะเห็นว่าเป็นผลงานที่อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยช่วงหลังท่านแทบจะไม่ได้ขายงาน
อืม
เพนติ้งของท่านแต่คุณพงษ์ชัยก็จะมีหลายชิ้นนะที่เป็นคนสามารถที่จะเกลี้ยกล่อมให้อาจารย์เฉลิมชัยใจอ่อนได้
ครับ <laughs> เออ
<laughs> ด้วยความดีความน่ารักของท่านนะฮะ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นประติมากรรมชิ้นใหม่ที่มา นอกจากนั้นเนี่ยผลงานประติมากรรมชิ้นนี้ก็ที่เป็นพระพิฆเนศเนี่ย
ครับ
ก็เป็นที่ลือลั่นนะฮะ
โอ
แย่ง้กันมากมาย
แต่ละอัน
อันนี้ก็
ครับ
เราจะเห็นว่าจะเป็นงานเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะฮะเป็น drawing อันนี้ยิ่งเก่ามาก
อันนี้นะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
โอ้โหมาจัดแสดงอยู่ที่นี่
นะฮะ เกิดเกิดยังฮะ
สามเก้าเกิดเกิดแล้วครับแต่ก็ยัง
<laughs> ยังเด็ก
ยังเด็กๆครับอันนี้ก็ของอาจารย์เฉลิมชัย
ๆใช่อันนี้เป็นงานที่วันได้รับศิลปินแห่งชาติท่านวาดประกอบเนี่ยเพลงระนาดของขุนอินใช้เวลาแปดนาที สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช้เวลาแปดนาที
ครับ
ในการวาด
ใช่
โอ้ที่เหลือก็จะเป็นผลงานที่ที่เราเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยว่าเป็นเป็นชิ้นงานของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ
อ่า อ่า อันนี้ก็หมดสามห้องสำหรับส่วนที่โชว์จริงๆแล้วมีงานอีกเยอะมาก
ครับ อืม
แต่เนื่องจากว่าสถานที่เนี่ยมัน ไม่พอ
ครับ
ในอนาคตก็อาจจะต้องขยับขยาย
อืม
มีอีกน่าจะสองเท่าของที่นี่
โอ
ที่อยู่ใน
้
storage นะ
ครับ
แล้วเราก็ยังมีข้างบนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นคาเฟ่
ครับ
แล้วก็เป็นร้านขายของที่ระลึกนะแล้วก็สามารถขึ้นไปชมได้
อืม อาจารย์คิดว่าในในการที่เรามาจัดแสดงศิลปะในในที่นี้นะฮะสิ่งหนึ่งนะที่เจ้าของนะนะก็ถือว่าเป็นการช่วยกันเติมเต็มสังคมและให้คนได้มาดูฟรีในเรื่องของศิลปะในเรื่องของการจัดแสดงทีนี้คนที่มาดูล่ะครับสิ่งที่เขาจะได้รับจากการเข้ามาชมที่นี่คือคืออะไร
ครับ คือคือคงไม่ใช่โดยผลโดยตรงนะอย่างน้อยเนี่ยการเข้ามาเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของเขา
ครับ ครับ
บางทีเนี่ยเราจะเห็นเด็กจากโคราชเนี่ยรถมา เจ็ดแปด คัน
ฮะ
ลงมาตรงนี้ไม่มีที่ยืนเลย
โอ
นะ
้
อย่างน้อยเนี่ยเด็กที่เขาได้มาเห็นเนี่ยร้อยคนถ้าเกิดแรงบันดาลใจสักสิบคนเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าแรงบันดาลใจมี
อืม
พอเข้ามาเห็นวันหนึ่งเขาเออเขาอาจจะชอบวาดรูปอยู่แล้วมีความหวังว่าเออได้มาดูว่าไอ้งานศิลปะที่ดีมันเป็นอย่างไร
อ่า ครับอีกหนึ่งคำถามครับที่อยากจะถามอาจารย์ในฐานะเป็นเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับเชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยตอนนี้แนวคิดต่างๆเนี่ยน้องก็สามารถที่จะหาได้จากอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็จากสื่อต่างๆด้วยแต่บางครั้งพ่อแม่พอพูดถึงศิลปะเขาก็ยังมีค่านิยมว่าเอ๊ะเดี๋ยวศิลปะพอโตไปแล้วอาจจะไม่มั่นคงทั้งที่ตัวลูกเนี่ยอยากจะเรียนแต่ตัวพ่อแม่อาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้อยากให้อาจารย์ได้ให้แง่คิดในฐานะที่อาจารย์เป็นศิลปินแห่งชาติ
ครับ ครับ อืม คือคือถ้าเป็นเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยอาจจะใช่
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าคนในระดับอายุเท่าเท่าคุณเนี่ย
ฮะ
อาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยผมอยากเรียนศิลปะเนี่ยพี่สาวผมอยากเรียนศิลปะคุณแม่ยังไม่ให้เรียนเลยเขาบอกเรียนแล้วจะไปทำอะไร
ครับ อืม อ่า
แต่ผมเนี่ยผมไม่ยอมผมบอกถ้าไม่ให้ผมเรียนผมก็ไม่เรียนก็ก็เราอาจจะดื้อ
ครับ อืม
แต่ค่านิยมตอนนี้เปลี่ยน
ครับ
เราจะเห็นว่าพ่อแม่รุ่นใหม่เนี่ยลูกเป็นอะไรก็ได้
อืม
นะฮะ
เอาละครับวันนี้คุณผู้ชมครับใครที่ติดตามรับชมรายการคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่รวบรวมศิลปะนะครับจากศิลปินจากทั่วประเทศจริงๆนะครับมาที่เดียวเนี่ยได้ครบเลยนะครับไม่ต้องไปถึงแต่ละจังหวัดอย่างเช่นถ้าจะดูของอาจารย์เฉลิมชัยต้องไปเชียงรายไม่ต้องแล้วนะครับมาที่ได้นะครับที่เขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมนะครับครับและวันนี้นะครับทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านศาสตราจารย์ถาวรโกดมวิทย์เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการขอบพระคุณครับ
อืม ครับยินดีครับขอบพระคุณนะครับรายการที่นำสิ่งดีๆไปสู่สังคมครับ
ครับ